เคยสังเกตไหมครับว่ามีรถยนต์บางประเภทที่มันเป็นมากกว่าแค่ยานพาหนะ มันคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงอำนาจ บารมี แล้วก็เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสุดๆ เขาเรียกกันว่า representation vehicle หรือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ รถยนต์แห่งเกียรติยศครับ และวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของแบรนด์ที่เป็นผู้สร้างตำนานนี้มาเกิน100ปี Mercedes-Benz
และถ้าจะพูดถึงภาพที่ชัดที่สุดของคำว่ารถยนต์แห่งเกียรติยศนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นคันนี้เลย Mercedes-Benz 600 Pullman เป็นยนตรกรรมที่เรามักจะเห็นปรากฏตัวพร้อมกับผู้นำระดับโลก หรือไม่ก็บุคคลสำคัญต่างๆ มากมายเลยทีเดียวครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบมากๆสำหรับเรื่องราวที่เราจะมาลงลึกกันในวันนี้
ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าอะไรล่ะครับที่มันเปลี่ยนแค่รถยนต์คันหนึ่ง ให้กลายเป็นไอคอนที่อยู่เหนือกาลเวลาได้ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องความแรงหรือความหรูหราอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการผสมผสานที่ลงตัวทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์ นวัตกรรมที่ต้องเปลี่ยนโลกได้ แล้วก็บทบาทของรถคันนั้นๆ ในหน้าประวัติศาสตร์โลกด้วย โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดเนี่ย เราจะมาเดินทางย้อนเวลากันหน่อย เริ่มตั้งแต่จุดกำเนิดของความยิ่งใหญ่เลย ไปสู่ยุคทองของ Grand Mercedes แล้วก็ดูการกลับมาหลังสงครามกับรุ่น 300 ก่อนจะไปถึงจุดสูงสุดที่เป็นตำนานอย่างรุ่น 600 จากนั้นเราจะไปดูกันว่าเมบักกลับมาได้ยังไง แล้วก็ปิดท้ายด้วยการหลอมรวมเป็น Mercedes Maybach ในยุคปัจจุบันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ที่มาที่ไปของความยิ่งใหญ่ ต้องบอกว่าแนวคิดเรื่องรถยนต์แห่งเกียรติยศเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเฉยๆนะครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาจากรากฐานของความหรูหราและวิศวกรรมชั้นยอดเลย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มคนระดับผู้นำในยุคนั้นโดยเฉพาะ แล้วนิยามของมันคืออะไรคำว่า representation vehicle เนี่ย มันก็คือรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดูสง่างาม มีสไตล์ แล้วก็เหมาะสมกับสถานะ แน่นอนว่าต้องมาพร้อมกับอุปกรณ์ชั้นเลิศ เทคโนโลยีที่โดดเด่น แล้วก็ความสบายในระดับสูงสุด ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยก็คือ รถพวกนี้มันเป็นมากกว่าแค่รถครับ แต่มันคือสิ่งที่ประกาศตัวตนของผู้ที่เป็นเจ้าของนั่นเอง
เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปไกลเลยครับ ถึงช่วงต้นต้นปี 1900 ในยุคนั้นเนี่ยลูกค้าระดับอภิมหาเศรษฐีเขาไม่ได้ซื้อรถแบบสำเร็จรูปเหมือนทุกวันนี้นะครับ แต่เขาจะสั่งทำตัวถังแบบพิเศษ ครอบลงบนแชสซีของบริษัทอย่าง Daimler หรือ Benz Cie อีกทีหนึ่ง อารมณ์เหมือนสั่งตัดสูทชั้นดีเลยครับ แล้วพอ 2 บริษัทใหญ่นี้เขารวมตัวกันในปี 1926 จิตวิญญาณของการสร้างยนตรกรรมที่ดีที่สุดในโลกก็เลยถูกส่งต่อมาสู่แบรนด์ Mercedes-Benz แบบเต็มๆ
และจากจุดนั้นเองครับ เราก็เดินทางมาถึงยุคที่ Mercedes-Benz ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการยานยนต์โลกเลย นั่นก็คือยุคของ Grand Mercedes ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของสถานะที่คนทั้งโลกต้องยอมรับ
นี่คือ Grand Mercedes 2 Generation ครับ ทางซ้ายคือ W07 รุ่นแรก ส่วนทางขวาคือ
W150 ซึ่งเป็นรุ่นที่มาทีหลัง ใหญ่กว่าแล้วก็ทันสมัยกว่า จะเห็นได้ชัดเลยว่าวิวัฒนาการในการออกแบบเนี่ยมันดูสง่างามแล้วก็น่าเกรงขามมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูข้อมูลทางเทคนิคกันบ้าง จะเห็นว่ามันน่าสนใจมากนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยใช้เครื่องยนต์ 8 สูบ 7.7 ลิตรเหมือนกันเลย แต่ว่ารุ่นใหม่จะถูกพัฒนาให้มีกำลังมากกว่า และก็ทำความเร็วได้สูงขึ้น แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ เลยนะครับ อยู่ที่แชสซี คือมันพัฒนาจากแบบเพลาแข็งธรรมดาธรรมดา ไปเป็นเฟรมท่อโอเวลที่ล้ำสมัยกว่ามาก ซึ่งผลลัพธ์ก็คือการควบคุมและความเสถียรของรถเนี่ยดีขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ
แล้วเพื่อยืนยันว่ามันสุดยอดแค่ไหนในยุคนั้นนะครับ มีคำพูดจากนิตยสาร Motor und Sport ในปี 1932 ที่เขียนถึงรุ่น W07 เอาไว้ว่า เราไม่รู้จักรถคันไหนอีกแล้ว ที่จะขับขี่ได้อย่างปลอดภัยด้วยตัวถังที่หนักขนาดนี้ ที่ความเร็วสูงถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองนึกภาพตามนะครับ ความเร็วระดับนี้ในยุคที่ถนนกับยางยังไม่ได้ดีเหมือนทุกวันนี้เลย มันคือบทพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่าวิศวกรรมของเขาเนี่ยมันล้ำหน้าไปไกลจริง ๆ
แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงักไปชั่วคราวด้วยสงครามโลกครับ ก่อนที่ Mercedes-Benz จะรวบรวมพลังกลับมา แล้วก็พร้อมที่จะกลับคืนสู่เวทีโลกอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม
และนี่คือยุคฟื้นฟูหลังสงคราม Mercedes-Benz 300 ไม่ใช่แค่รถหรูธรรมดาครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการกลับมา การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของเยอรมนีทั้งประเทศเลย เหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า พวกเขากลับมาแล้ว
และนี่ก็คือโฉมหน้าของ Mercedes-Benz 300 รุ่น W186 ครับ แต่คนส่วนใหญ่จะรู้จักกันในชื่อเล่นที่ดังมากกว่า Adenauer Mercedes ซึ่งก็มาจากชื่อของนายกรัฐมนตรีคนแรกของเยอรมนีตะวันตก คุณคอนราด อาเดนาเวอร์ ที่ใช้รถรุ่นนี้เป็นรถประจำตำแหน่ง แน่นอนว่าพอผู้นำประเทศใช้ มันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของชาติไปโดยปริยายเลยครับ
ความสำเร็จของไทย 300 นี่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากนะครับ พอเปิดตัวปุ๊บในปี 1951 ก็กลายเป็นรถที่เร็วที่สุดของเยอรมนีทันทีเลย แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าความเร็วก็คือบทบาทของมันในฐานะรถประจำตำแหน่งผู้นำนี่แหละครับ ที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในแวดวงการเมืองนะ พวกดาราดังๆของฮอลลีวูดอย่างแกรี่คูเปอร์ก็ยังเลือกใช้ และที่สำคัญคือมันยังเป็นรถเยอรมันรุ่นแรก ๆ เลยครับที่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกด้วย เรียกว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของวงการยานยนต์เยอรมันเลยก็ว่าได้
แต่เชื่อไหมครับว่าความสำเร็จของรุ่น 300 เนี่ยเป็นแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้น เพราะว่า Mercedes-Benz กำลังจะสร้างยนตรกรรมที่เปรียบเสมือนยานแม่เลยก็ว่าได้ เป็นจุดสูงสุดของวิศวกรรมยานยนต์ในยุคนั้น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่ชื่อ Mercedes-Benz 600
และนี่แหละครับ โฉมหน้าของตำนานที่ว่า Mercedes-Benz 600 รุ่น W100 ที่เปิดตัวมาในปี
1963 พร้อมกับคำนิยามที่ชัดเจนมากๆว่า เป็นยนตรกรรมสุดพิเศษเพื่อการตัวแทนอันยิ่งใหญ่ โอ้โห แค่คำโปรยก็รู้แล้วครับว่า ภารกิจของรถคันนี้มันไม่ธรรมดา มันยิ่งใหญ่เกินกว่ารถยนต์ทั่วไปจริง ๆ
รู้ไหมครับว่าปรัชญาเบื้องหลังการพัฒนารถรุ่น 600 เนี่ย มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ ทีมวิศวกรได้รับโจทย์แค่ว่า ให้สร้างรถยนต์ที่ดีที่สุดในโลกขึ้นมา โดยไม่มีข้อจำกัดอะไรมาขวางกั้นทั้งนั้นครับ
แล้วอะไรคือหัวใจที่ทำให้รุ่น 600 มันเหนือกว่ารถคันอื่น คำตอบคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Comfort Hydraulics ครับ โจทย์ที่วิศวกรต้องแก้ก็คือ จะทำยังไงให้ฟังก์ชันหรูหราต่างๆ ในรถเนี่ย มันทำงานได้แบบเงียบสนิท คำตอบของพวกเขาก็คือการใช้ระบบไฮดรอลิกส์แรงดันสูง แทนระบบไฟฟ้า เพราะว่ามันเล็กกว่า เงียบกว่า แล้วก็เบากว่าด้วย ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรนะเหรอครับ ก็คือความเงียบและความนุ่มนวลในทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการปรับเบาะเลื่อนกระจก ไปจนถึงการปิดฝาท้าย และนี่แหละครับ คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรุ่น 600 ที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้เลย เวลาผ่านไปจนเมื่อก้าวเข้าสู่ศตวรรษใหม่ Mercedes-Benz ก็ได้เวลาเปิดตำนานบทต่อไปครับ โดยการปลุกชีพชื่อที่เป็นที่สุดของความหรูหราขึ้นมาอีกครั้ง และชื่อนั้นก็คือ Maybach
และนี่ก็คือ Maybach 62 ครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ของรถรุ่นนี้ก็คือ การให้ความสำคัญสูงสุดกับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลัง เพราะเขาคือเจ้าของตัวจริง ดูสิครับ เบาะที่สามารถปรับเอนนอนได้เต็มที่แบบนี้ มันได้สร้างมาตรฐานใหม่ของความสะดวกสบายไปเลย แล้วก็เหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้ครับว่า ประสบการณ์ที่หรูหราที่สุดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ที่หลังพวงมาลัยเสมอไป และแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เดินทางมาถึงบทล่าสุดครับ นั่นก็คือการหลอมรวมเอาสิ่งที่ดีที่สุดของสองโลกเข้าไว้ด้วยกัน โดยการนำชื่อ Maybach เข้ามาเป็นระดับชั้นที่หรูหราที่สุดของ Mercedes-Benz ครับ ภาพนี้เป็นอะไรที่ทรงพลังมากเลยนะครับ เป็นการเอารถพูแมนรุ่นคลาสสิกมาวางเทียบกับรุ่นใหม่ทำให้เราเห็นภาพการสืบทอดจิตวิญญาณจากรุ่น 60 ในตำนาน มาสู่ Mercedes-Maybach S600 Pullman ในยุคปัจจุบันได้ชัดเจนมาก มันแสดงให้เห็นเลยครับว่าแก่นของแนวคิดเนี่ยยังอยู่ แต่ก็ถูกพัฒนาและปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยตลอด 50 ปีที่ผ่านมา และนี่ก็คือผู้สืบทอดตำนานในยุคปัจจุบันครับ Mercedes Maybach S-Class ซึ่งเป็นยนตรกรรมที่เรียกได้ว่าสานต่อมรดกของรถยนต์แห่งเกียรติยศได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ เป็นการผสมผสานทุกอย่างไว้ด้วยกัน ทั้งความหรูหราเทคโนโลยีและเกียรติยศ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะส่งต่อตำนานนี้ไปสู่อนาคต
ตลอดระยะเวลากว่า 120 ปีที่ผ่านมา Mercedes-Benz ได้สร้างมาตรฐานเอาไว้มากมาย คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็เลยไม่ใช่แค่ว่า ก้าวต่อไปคืออะไร แต่มันคือคำถามที่ว่า ในยุคที่รถยนต์ไฟฟ้าและ AI กำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ นิยามของคำว่าเกียรติยศและความหรูหรา มันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนกันแน่ มรดกที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะถูกตีความหมายออกมาในรูปแบบไหน นั่นคือสิ่งที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเลยครับ